สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถสวยน่าใช้เน้นประหยัด 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Eco Car นะครับลองชมดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับเบื้องต้นให้ผ่อนได้เดือนละประมาณ 3,000 นะครับผ่อนยาวหน่อยนะครับใครที่หารถเน้นใช้งานประหยัดก็ลองชมดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi นะครับเป็นตัว Eco Car นะครับใครสนใจลองชมดูได้คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หรือดูวิดีโอท้ายคลิปต่อได้เลยนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้นะครับประมาณ 110,000 กิโลเมตรนะครับกับออปชั่นนะครับจัดเต็ม AIRBAG 2 ใบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction มีจอมีบลูทูธมี push start นะครับลองชมดูได้สวยถูกใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับมือเดียวป้ายแดงแทบจะใหม่มากๆเลยนะครับลองชมดูได้ถ้าใครเน้นเอารถไปใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับเน้นประหยัดก็ลองชมดูนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 กว่าบาทตีไปวันละ100นะครับเดินทางสะดวกสบายจะไปตอนไหนก็ได้ฝนตกแดดออกไม่เปียกไปได้หมดครับลองชมดูหาไว้ใช้งานรุ่นนี้ก็ไม่ผิดหวังครับสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ในแฟนคลับแฟนเพจนะครับตัวนี้ประหยัดอึดทนแล้วก็ใช้งานได้คล่องตัวนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับมือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยภายใน สวยมากๆครับแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยเอาเป็นว่าสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนี่ครับภายในสวยสมบูรณ์ออปชั่นจัดเต็มนะครับในราคาแบบนี้เป็นรถปี 2014 นะครับลองชมลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับกับยุคนี้น้ำมันแรงๆนะครับลองชมลองเช็คคันนี้ดูนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับปรึกษาเคสกันได้เลยครับว่าผ่อนเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่ต้องการรถเอาไปใช้งานนะครับแบบเดินทางสะดวกสบายใกล้ไกลไปได้หมดแล้วก็เน้นประหยัดนะครับสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงซึ่งน่าสนใจมากๆ คันนี้นะครับรับประกันไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับถ้าตรวจเจอพบเจอซื้อคืนแถมเงินค่าตกกระจายให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับสมาชิกเน้นเอารถไว้ใช้งานหารถไว้ใช้งานคันนี้ผ่อนเบาครับลองเช็คเครดิตตรวจสอบได้เลยครับโทรสอบถามเลยครับมีบริการปรึกษาก่อนการจัดไฟแนนซ์นะครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับรุ่นนี้ทรงนี้ประหยัดทนทานใช้งานง่ายครับประหยัดน้ำมันซึ่งเหมาะมากๆนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับตัวท็อปปี 2014 นะครับคันนี้เป็น Eco Car เน้นประหยัดใช้งานอึด